หลายๆคู่เนี่ยเล้าโลมจนผู้หญิงเสร็จนะคะยังไม่ได้สอดใส่ผู้หญิงก็เสร็จได้จากการเล้าโลมนะคะผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดไหนในร่างกายที่ทำให้เธอฟินเอาง่ายๆ ไม่เคยช่วยตัวเองนั่นแหละทำไมผู้หญิงไม่ค่อยถึงจุดสุดยอดผู้หญิงหลายคนนะคะเวลามีกิจกรรมซัมติงกับแฟนเนี่ยมักจะเจอกับเหตุการณ์ไม่ค่อยถึงจุดสุดยอดไม่ถึงฝั่งฝันหรือถึงได้ยากแล้วก็มีผู้หญิงอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่ไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลย ฝั่งฝันเป็นยังไงขึ้นสวรรค์เป็นยังไงไม่เคยรู้เลยตลอดระยะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์มาและเรื่องนี้นะคะมันไม่ได้ก่อปัญหาแค่กับฝ่ายหญิงเท่านั้นแต่ฝ่ายชายเองนะคะเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ที่เวลามีกิจกรรมซัมติงกันแล้วฝ่ายหญิงไม่ถึงจุดสุดยอดและหลายๆคู่ก็เกิดปัญหาความสัมพันธ์ตามมาทำไมผู้หญิงไม่ค่อยถึงจุดสุดยอดเรามาหาสาเหตุกันแล้วมันมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างมาฟังกันค่ะ สาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงมักไม่ค่อยถึงจุดสุดยอดบ่อยเท่ากับผู้ชายมันมีหลายปัจจัยค่ะเช่นนะคะหนึ่งเลยความแตกต่างทางด้านกายภาพสำหรับผู้ชายแล้วเนี่ยนะคะการสัมผัสบริเวณองคชาตหรือน้องชาย การเสียดสีการสัมผัสบ่อยๆทำให้ฝ่ายชายสามารถถึงจุดสุดยอดได้เพราะฉะนั้นฝ่ายชายจึงมักจะชอบในการสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดแล้วเกิดการเสียดสีเกิดขึ้นมันก็จะกระตุ้นให้ผู้ชายสามารถถึงจุดสุดยอดได้ง่าย แต่สำหรับผู้หญิงแล้วนะคะการสอดใส่เนี่ยไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้ซึ่งข้อนี้ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ผู้ชายมักจะคิดว่าการสอดใส่เสียดสีในช่องคลอดนี่แหละที่จะช่วยให้ผู้หญิงสามารถถึงจุดสุดยอดได้แต่ซึ่งจริงๆแล้วนะคะจุดที่ทำให้ผู้หญิงส่วนใหญ่ 70-75% เนี่ยถึงจุดสุดยอดไม่ได้อยู่ภายในช่องคลอดแต่อยู่ด้านนอกนั่นก็คือบริเวณ CUV ตัว C ก็คือคริสตอลิสซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดศูนย์รวมเส้นประสาทสำคัญในผู้หญิงเลยที่เมื่อกระตุ้นได้อย่างถูกจุดความแรงความถี่พอเหมาะจะทำให้ผู้หญิงสามารถถึงจุดสุดยอดได้ง่ายมากๆตรงคริสตอลิส U ก็คือบริเวณ urethra หรือช่องทางเดินปัสสาวะ V คือวาจนาคือบริเวณปากช่องคลอด ส่วนการสอดใส่เสียดสีภายในช่องคลอดก็สามารถทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้เหมือนกันจะอยู่ที่ประมาณ 25-30% ของผู้หญิงนะคะจะถึงจุดสุดยอดได้จากการสอดใส่ในช่องคลอดแล้วไปกระตุ้นจุด G spot ซึ่งจุด G spot นะคะมันจะอยู่เข้าไปในช่องคลอดด้านบนถ้าแหย่เข้าไปนะคะใช้นิ้วแหย่เข้าไปมันจะลึกประมาณ2ข้อนิ้วนะคะอยู่บริเวณผนังด้านบนของช่องคลอดลักษณะจะเป็นปุ่มขรุขระค่ะถ้าเราแหย่นิ้วเข้าไปลึกประมาณ2ข้อนิ้วจะสัมผัสได้ว่ามีปุ่มขรุขระอยู่บริเวณนั้นเรียกว่าจุด G spot ถ้าฝ่ายชายมีการสอดใส่เสียดสีความถี่สม่ำเสมอนะคะ ความแรงสม่ำเสมอ ก็สามารถทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้จากการสอดใส่ค่ะ และการถึงจุดสุดยอดของผู้หญิงนะคะ มักจะใช้เวลานานกว่าผู้ชาย แล้วก็อาจจะต้องกระตุ้นด้วยหลายๆรูปแบบวิธีค่ะ 2 ค่ะ ความเครียดความกังวลมีผลต่อการถึงจุดสุดยอดของผู้หญิงอย่างมาก จากข้อ1นะ การใช้เวลาในการถึงจุดสุดยอดของผู้หญิงมันก็นานกว่าผู้ชายอยู่แล้ว ยิ่งถ้าหากว่าผู้หญิงมีความเครียด รู้สึกกดดัน รู้สึกไม่ปลอดภัย ในระหว่างที่ทำกิจกรรมนะคะ จะทำให้ร่างกายไม่สามารถปลดปล่อยได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งคืออารมณ์ของผู้หญิงเนี่ยมีส่วนอย่างมากเลย ถ้าวันนั้นเธออารมณ์ไม่ดี เธอหงุดหงิด เธอไม่มีอารมณ์ เธอไม่อยากทำ ความพึงพอใจทางเพศของผู้หญิงจะลดดิ่งลงอย่างมากเลย จะสังเกตว่าไม่เหมือนกับผู้ชายนะผู้ชายเนี่ยจะถูกกระตุ้นได้เร็วแล้วก็ง่ายกว่าผู้หญิง 3 ค่ะ อาจจะเกิดจากการขาดการเล้าโลมที่ดี โดยปกติแล้วนะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะต้องการการเล้าโลม แล้วก็ใช้เวลาในการเล้าโลมมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยมาถึงนะคะ สามารถทำกิจกรรมได้เลย สามารถสอดใส่ได้เลย มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ผู้ชายเนี่ยกระตุ้นนิดหน่อย ถ้าน้องชายตื่น น้องชายแข็งมีฮอร์โมนดี ร่างกายแข็งแรงดีน้องชายจะตื่นตัวได้เร็ว แข็งตัวได้เร็ว สามารถพร้อมที่จะใช้งาน สามารถที่จะสอดใส่ได้เลย แต่สำหรับผู้หญิงแล้วเนี่ย ถ้าอารมณ์ไม่พร้อม อารมณ์ไม่มา ยังเร้าโลมไม่ถึงจุดนะคะ อารมณ์ยังไม่เกิด น้ำหล่อลื่นยังไม่มา ช่องคลอดยังแห้งอยู่นะคะ ช่องคลอดยังไม่พร้อม เผลอช่องคลอดฟิก ช่องคลอดตีบด้วยนะคะ สอดใส่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเล้าโลมสำหรับผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผู้ชายหลายๆคนนะคะ ยังไม่เข้าใจตรงจุดนี้ มาถึงก็จะปล่อยท่อนฮุกอย่างเดียวเลย จะสอดจะใส่อย่างเดียวเลยนะคะ ผู้หญิงเนี่ยต้องการการเล้าโลมค่ะ ถ้าอารมณ์ยังไม่มา อารมณ์ยังไม่ถึง อารมณ์ยังไม่ได้ ช่องคลอดตีบ จิ๋มล็อกนะคะ เข้าไม่ได้ค่ะ และข้อ4อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงบางคนไม่รู้จักร่างกายของตัวเองค่ะ ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดไหนในร่างกายที่ทำให้เธอฟิน ทำให้เธอเสร็จ ทำให้เธอถึงฝั่งฝันได้ เพราะผู้หญิงบางคนนะคะ ไม่เคยสำรวจตัวเอง เอาง่ายๆ ไม่เคยช่วยตัวเองนั่นแหละ ก็คือไม่เคยรู้เลยว่าเราเนี่ยต้องกระตุ้นตรงไหนเราถึงจะเสร็จ บางคนกระตุ้น G-spot ในช่องคลอด บางคนกระตุ้นบริเวณคลิตอริส หรือบางคนเสร็จได้จากการกระตุ้นด้านหลังหรือทเวล เมื่อผู้หญิงไม่รู้จักร่างกายของตัวเองเนี่ย ก็ไม่สามารถบอกคู่ของตัวเองได้ว่า เธอทำอย่างนั้นสิ เธอทำอย่างนี้สิ โดนตรงนี้แล้วฉันจะฟิน โดนตรงนี้แล้วฉันจะเสร็จ ขนาดตัวเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าโดนตรงไหนแล้วตัวเองจะฟินที่สุด คนที่เขาเป็นคู่นอนเนี่ยเขาไม่รู้นะคะว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนต้องการแบบไหนเขาก็ทำไปนั่นแหละค่ะตามสิ่งที่เขารู้มานะคะทำไปนะบางคู่ทำจนเหนื่อยทำจนเจ็บฝ่ายหญิงก็ยังไม่เสร็จเพราะผู้หญิงเองก็ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนแล้วมันจะถึงมันจะเสร็จนะคะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคะข้อที่5ก็คือเรื่องวัฒนธรรมและความรู้สึกผิดผู้หญิงบางคนเนี่ยนะคะเขาอยู่ในสังคมที่มองว่าเรื่องเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดเป็นเรื่องน่าอายบางครอบครัวสติ๊กมากเลยนะคะห้ามพูดเรื่องเพศห้ามคุยกันเรื่องเพศ ก็มีผลมาถึงตอนโตเวลามีคู่เวลามีแฟนนะคะ เวลามีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่าไม่อยากทำอ่ะมันเป็นเรื่องน่าอายทำแล้วรู้สึกผิดนะคะก็เลยไม่สามารถปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ แล้วถ้าหากว่า มันเป็นแบบนี้เราควรจะทำยังไงเรามีวิธีแก้ไขยังไงจะทำให้ผู้หญิงสามารถถึงฝั่งฝันได้หนึ่งเลยนะคะการเปิดใจพูดคุยกันกับคู่นะคะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หลายๆคู่นะคะผู้หญิงเนี่ยเวลาไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ มีนะคะปรึกษาเข้ามานะคะปรึกษาแม่จ๋าเข้ามา หนูไม่เคยถึงฝั่งฝันเลยแต่พอพูดคุยกันแล้วนะคะพบว่าแต่หนูก็ไม่เคยบอกกับเขาเลยนะคะว่าหนูไม่เสร็จ หนูกลัวเขาขาดความมั่นใจกลัวเขาเสียใจค่ะ บางคนนะคะมีอาการแกล้งเสร็จด้วยทำเป็นแบบเกรงตัวร้องครวญครางอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้คู่รู้สึกดีอยากให้คู่รู้สึกมั่นใจเขาจะได้มีความสุขว่าเขาทำให้หนูเสร็จได้ เก็บมาแบบนี้แหละค่ะ เก็บกดเก็บไว้แบบนี้นะคะแล้วก็มาปรึกษากับแม่จ๋าว่าหนูจะทำยังไงดีคะหนูไม่เคยถึงฝั่งฝันเลย เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องพูดคุยกับคู่ของเราอย่างเปิดเผยเปิดอกการมีเพศสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเราควรจะมีความสุขไปด้วยกันทั้งคู่นะคะไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งเสร็จถึงฝันอีกฝ่ายหนึ่งนอนค้างตึงอยู่บนดาวอังคารอย่างเงี้ยนะคะ และอีกอย่างนะคะที่สาวๆต้องรู้ก็คือผู้ชายเนี่ยเขาจะรู้สึกดีมากๆถ้าเขาสามารถทำให้คู่ของเขาถึงฝั่งฝันได้ ร้อยทั้งร้อยนะคะคุณลองไปถามผู้ชายดูนะคะ เขาจะดีใจมากถ้าเขาสามารถทำให้ผู้หญิงเสร็จได้แล้วเขาเสร็จทีหลังเขาโอเคมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมาพูดคุยกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงไม่เสร็จเขาทำเร็วไปไหมหรือเขาเล้าโลมเร็วไปสอดใส่เร็วไปหรือว่าเขาทำไม่ถูกจุดทำตรงนี้แล้วไม่โอเค เราอยากได้ท่านี้เราอยากให้เขากระตุ้นตรงนี้เราอยากให้เขาใช้อะไรในการกระตุ้น ใช้น้องชายใช้นิ้วใช้ออรัลนะคะ มาพูดคุยกันได้ค่ะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายแล้วก็ไม่ต้องไปรู้สึกแทนเขาว่าเขาจะเสียเซลล์ที่ไม่สามารถทำให้เราถึงฝั่งฝันได้การพูดคุยกันอย่างเปิดอกเนี่ยค่ะมันจะช่วยกันแก้ปัญหา แล้วเราก็จะมีความสุขแล้วเราก็จะฟินไปด้วยกันนะคะแต่การที่เราเก็บเงียบไว้สะสมปัญหาไว้นะคะ จนจุดหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่ามีไปเราก็เจ็บเปล่าๆความสุขก็ไม่เคยมีมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ปัญหาในครอบครัวตามมาได้นะคะ2ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเล้าเร็ว 2ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าปัญหาอาจจะเกิดจากการเล้าโลมที่น้อยเกินไปหรือว่าเล้าโลมเร็วเกินไปแล้วก็รีบสอดใส่ เพราะผู้หญิงเนี่ยกับการเล้าโลมเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะถ้าอารมณ์ยังไม่ถึงอารมณ์ยังไม่มาเนี่ยมันยังไม่พร้อมนะคะเผลอๆสอดใส่ไปเนี่ยเจ็บน้ำหล่อลื่นยังไม่มาเพราะฉะนั้นต้องให้เวลากับการเล้าโลมให้มากขึ้นคุณผู้ชายถ้าฟังคลิปนี้อยู่นะคะการเล้าโลมสำหรับผู้หญิงแล้วเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆหลายๆคนเนี่ยผู้หญิงสามารถเสร็จได้จากการเล้าโลมด้วยซ้ำคุณยังไม่ต้องสอดใส่เลยถ้าคุณเล้าโลมดีๆใช้เวลามากพอนะคะผู้หญิงสามารถเสร็จได้จากการเล้าโลมค่ะ และสำหรับตัวผู้หญิงเองนะคะคุณต้องฝึกรู้จักตัวเองด้วยหาให้เจอค่ะว่าจุดไหนที่ทำให้เราฟินทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขแล้วก็สามารถถึงฝั่งฝันได้ ก็เรียกง่ายๆว่าลองช่วยตัวเองดูบ้างนะคะมันไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องแปลกถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่มีแฟนมีสามีแล้วแต่งงานแล้วการช่วยตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะสามารถทำได้นะคะการช่วยตัวเองจะทำให้คุณนะคะเรียนรู้ว่าจุดไหนที่จะทำให้คุณสามารถสำเร็จถึงฝั่งฝันได้ แล้วเวลาคุณมีกิจกรรมคู่กับคู่ของคุณกับแฟนของคุณคุณก็บอกเขานะคะว่าตรงนี้แบบนี้ถ้าไม่อยากพูดออกมาเป็นคำพูด ดึงมือเขามาสัมผัสก็ได้
Okay. Yeah.
ใช้ภาษาร่างกาย body language ในการสื่อสารก็ได้แบบนี้ตรงนี้ฟินมากเลยโอเคมากเลยแต่ถ้าจะตรงๆก็บอกเขาค่ะแบบนี้โอเคมากแบบนี้ดีแล้วค่ะตรงนี้ใช่เลยนะคะ มันเป็นเรื่องของเราสองคนถ้าทำแล้วเรามีความสุขไปด้วยกันทำได้ค่ะไม่ผิดไม่แปลกนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือ คุณผู้หญิงไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะว่าจะต้องถึงฝั่งฝันทุกครั้งที่มีกิจกรรมค่ะมันจะทำให้คุณเครียดนะคะถ้าหากว่าคุณเนี่ยกดดันตัวเองแล้วก็รีบร้อนที่จะต้องถึงฝั่งฝัน แล้วก็เครียดว่าจะครั้งนี้มันก็จะต้องเสร็จมันจะต้องถึงสิอันนี้นะคะเป็นเรื่องนึงที่หลายๆคู่จะต้องยอมรับนะคะว่าทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมร่วมกันเนี่ย มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องถึงฝั่งฝันทุกครั้งค่ะ แต่ขอให้เรามีความสุขในระหว่างทางที่เรามีกิจกรรมร่วมกันได้สัมผัสกันได้อยู่ใกล้กันได้กอดกันมันอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่ระหว่างทางในการมีกิจกรรมนั้นเราได้มีความสุขหลายๆอย่างร่วมกันแบบนี้ก็โอเคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องเร่งรีบแล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองว่ามันจะต้องถึงฝั่งฝันทุกครั้งไปค่ะ ลองสำรวจตัวเองกันดูนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้เราไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ยมันเป็นตามที่แม่จ๋าพูดมาหรือเปล่าถ้าเรามีปัญหาข้อไหนก็ลองไปแก้ที่จุดนั้นกันดูค่ะสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนั่นก็คือการพูดคุยกับคู่ของเราอย่างเปิดอกอย่าไปคิดเองเออเองว่ามันจะทำให้คู่ของเรารู้สึกเสียเซลล์ไม่มั่นใจในตัวเองที่ทำให้เราไม่สามารถเสร็จได้แล้วก็แกล้งเสร็จนะคะการแกล้งเสร็จเนี่ยมันเป็นการทั้งหลอกตัวเองแล้วก็หลอกเขาด้วยแล้วถ้าทำแบบนี้ไปบ่อยๆเป็นแบบนี้ไปนานๆสะสมไปเรื่อยๆมันอาจจะทำให้มีปัญหาความสัมพันธ์ตามมาได้ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอให้ทุกคู่มีความสุขขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกันค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ